สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพบหมอรามาวาไรตี้สาระสุขภาพดีที่ทำให้คุณสุขภาพดี สอง ชั่วโมงเต็มนับจากนี้นะครับ ติดตามพบหมอรามาได้นะครับที่ True Vision หมายเลข สี่สิบสอง นะครับ ออกอากาศจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันนี้อยู่กับผมทวลิตเพชรพิสิทธิ์โชติครับ แล้วก็อาจารย์แพทย์หญิงนวรัตน์อภิรักษ์กิติกูลครับ จากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โก้แล้วก็คุณผู้ชม วันนี้เราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับทางการแพทย์มาส่งตรงถึงหน้าจอเหมือนทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยอัปเดตวันนี้เป็นอะไรคือขี้ไคลทอนซิล
ครับ อืม ฮะ อืม
อ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเอ๊ะทำไมปากเหม็นมันเป็นจากอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาเราใช้น้ำยาบ้วนปากแล้วทำไมถึงไม่ดีขึ้นสักทีหรือว่าสาเหตุมันเป็นจากอะไรได้บ้างเนาะ
อืม ครับ อืม
คิดว่าทุกคนอาจจะต้องเคยบ้างนะปากเหม็นเนาะ
อืม อ่า
อ่า
ต้องมีประสบการณ์ตรงกันบ้างล่ะ
แล้วก็ อ่าแสดงว่าพี่โก้เคยมีอ่ะจริง
อ่ะอ่าจริงๆเคย
อ่ะเคยใช่ไหม
สมัยหลายปีเคยเจออีกตัวเนี่ยที่ไคทอนซินอยู่อื
อ่ะ อ่าเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันว่าขี้ไคลทอนซิลคืออะไรนะแล้วก็
มฮะ ครับ ครับ
big story วันนี้เลยค่ะ ได้แขกรับเชิญแบบว่าเซเลบของรามาหล่อๆเลย
อืม ครับ อืม
วันนี้เป็นเรื่องอะไรอะพี่โก้
ครับ เป็นเรื่องของเนื้องอกที่กล่องเสียงนะครับ อาการอันตรายหากว่าไม่รีบรักษาก็อาจจะลุกลามกลายเป็นมะเร็งก็เป็นไปได้นะครับ
ใช่เป็นลักษณะของเนื้องอกกล่องเสียงแล้วก็มาดูว่าลักษณะแบบไหนที่จะกลายเป็นมะเร็ง
อืม
หรือว่าลักษณะไหนที่จะเป็นเนื้องอกธรรมดาหรือว่าแบบนี้อาการมาเบื้องต้นเป็นยังไงถึงจะควรรีบมาพบหมอนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็สำหรับเซเลบของเราวันนี้เลยเป็นคุณพ่อลูกดก
อืม
มีลูกหลายคนเลยให้ทายให้พี่โก้ทายว่าเป็นใคร
ครับ คุณพ่อลูกดก
เยอะแยะไปหมด
ในวงการบันเทิงเยอะเหลือเกิน ลูกดกลูกดกเนี่ยนะฮะ
โอเค เล่นเจ็ตสกี
คุณพี่เจ พี่เจแน่ๆเลยลูกดก
เจ็ตสกีผ่าน
เจ้าขุนเจ้านายอะไรนะ เจ้าสมุทรอืม
อ่ะอ่ะมีอีกอ่ะมีอีกมีอีกมีอีกคนหนึ่งอ่ะ
เล่นเจ็ตสกีลูกดกด้วย
เล่นเจ็ตสกีมีลูกดกด้วยแฟนก็น่ารักใช่โหเก่งมากเลยเดี๋ยววันนี้มาดูว่าพี่เปิ้ลลูกดก
ต้องพี่เปิ้ล อืม ครับ ครับ
อ่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆกับสุขภาพมาแนะนำกันนะคะ
อ่า นะครับ แล้วก็ในชั่วโมงที่สองนะครับ ลัดคิวหมอวันนี้เป็นคิวของผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชศิรินะครับ สาขาวิชาโรคไต ภาควิชาอายุรศาสตร์ครับ จะมาร่วมตอบปัญหาสุขภาพในชั่วโมงที่สองนะครับ ใครมีข้อสงสัยก็เตรียมคำถามเอาไว้ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มาเริ่มต้นช่วงแรกของเรากับรามาอัปเดตกันก่อนครับ เรามาอัปเดตเรื่องแรกของเราวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของขี้ไคลทอนซิลนะครับหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนมีกลิ่นปากที่รุนแรงนั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็มีคนพูดถึงเรื่องนี้ในโลกออนไลน์นะครับแล้วก็กลายเป็นที่พูดถึงกัน
อืม ตอนนี้กำลังฮอตฮิตเลยใช่ไหมพี่โก
อย่างกว้างขวางเลยใช่แล้วนะครับ
อืม
ก็เนี่ยครับเขาก็มีการถ่ายภาพนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับบอกว่าในช่องปากมีเม็ดขาวๆอยู่นะครับ แล้วก็มีข้อความระบุใต้ภาพว่าหลายคนมีปัญหากลิ่นปากที่แก้ยังไงก็ไม่หายนะครับแปรงฟันก็แล้วใช้น้ำยาบ้วนปากก็แล้วนะครับมันก็ยังไม่ดีขึ้นจริงๆแล้วอาจจะแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะครับ ฉะนั้นลองสังเกตดูว่าคุณมีเจ้าขี้ไคลทอนซิลอยู่ในช่องปากหรือเปล่านะครับถ้ามีนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณมีกลิ่นปากก็เป็นไปได้นะครับ ขออภัยถ้าใครทานอาหารเย็นอยู่หลังจากนี้ ภาพก็จะดูอกสั่นขวัญแขวนนิดนึงนะครับ
อืม
แต่มันต้องเรียนรู้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะเจอภาวะนี้ก็ได้นะครับ
ใช่
ชาวเน็ตก็เลยสงสัยครับว่าเจ้าขี้ไคลทอนซิลเนี่ยมันเป็นอย่างไรแล้วมันส่งผลอะไรกับช่องปากของเราทำให้มีกลิ่นปากได้วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องประเด็นนี้กันนะครับ
อืม
ต่อมทอนซิลเนี่ยพบได้หลายตำแหน่งนะครับโคนลิ้นช่องหลังโพรงจมูกส่วนต่อมที่เราเห็นในภาพนะครับมันจะอยู่ด้านข้างของช่องปาก
ใช่ค่ะ
เรียกว่าพาลาทีนทอนซิลใช่ไหมฮะ
พาราทีนทอนซิลใช่
อ่ามันมีหน้าที่อะไรครับหมอกิฟ
ปกติแล้วเนี่ยต่อมทอนซิลน่ะมันก็คือต่อมน้ำเหลืองอย่างหนึ่ง
ครับ
ซึ่งหน้าที่หลักๆเลยของต่อมน้ำเหลืองก็คือดักจับเชื้อโรค
อืม อ่า
นะแล้วก็หน้าที่รองๆอีกอันหนึ่งก็คือทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกัน
ครับอืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอตัวต่อมน้ำเหลืองที่มันมีทั่วร่างกายเนี่ยเยอะแยะมากเลยแต่ว่าในช่องปากที่ดังสุดก็คือต่อมต่อมเนี้ยแหละค่ะพาราทีนทอนซิลก็คือเหมือนในรูปเนี่ยพอเห็นลิ้นไก่แล้วเลื่อนมาข้างๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นก้อน
ครับ อ่า ฮะ อืม ครับ
บางคนก็เล็กบางคนก็ใหญ่แล้วมันก็จะมีร่องๆเป็นคลิปเยอะแยะมากมายเลยคล้ายๆหลุมอุกกาบาตอย่างเงี้ยพี่โก้
อืมอืม อืม อืม
ก็คือเหมือนเป็นก้อนใช่ไหมอ่ะ
อันนี้เนี่ยเนี่ยอ๋อ
โอ้โหอันนี้นี่ขี้ไคลทอนซิลอันใหญ่มากเลยเหลืองๆฝังอยู่ข้างในอ่าอันนี้คุณหมอก็กำลังจะดันออกมาโอ้
โอ้โห บีโอโอ้
อันเนี้ยจะแบบว่าเหม็นมากเลยอ่ะ
เหม็นเหม็นมากครับอืม
เหม็นมากใช่แล้วก็ทำให้มีกลิ่นปากด้วย
ครับเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปากปากใช่ไหมฮะอืม
อืม ใช่เห็นไหมมันจะเหมือนแบบเป็นก้อนกลมๆแล้วมี
อืม
เหมือนหลุมอุกกาบาตแล้วก็มีขี้ไคลอันเนี้ยขึ้นมาตามหลุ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 มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ครับ
อืม
<laughs> ทำใจอยู่ <laughs> เออก็มันก็จะไปซ่อนอยู่ตรง
ใช่อยู่ตามหลุมๆเนี่ยแหละอืม
ใน อ่า นะฮะซึ่งหลุมๆตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นตำแหน่งของพาราทีทอนซิล
ถามว่า พาราทีนทอนซิลแต่จริงๆมันมีหลายหลายต่อมนะในในช่องคอนี่มีหลายต่อมเลยที่โคนลิ้นก็มีที่หลังโพรงจมูกก็มีบางคนอาจจะเคยได้ยินว่าอะดีนอยด์อย่างเงี้ยในเด็กตัวเล็กๆเวลานอนกรนเนี่ยต่อมอะดีนอยด์โตอันนั้นก็เป็นหนึ่งในต่อมน้ำเหลืองในช่องปากช่องคอเหมือนกัน
อืม อืม ครับ อืม ฮะ ครับ อืม อืม ครับ
อ่า
ฮะแล้ว
ถามว่า
อืม
มันเกิดได้ยังไง
ใช่ใช่มันมามันมาได้อย่างไรเพราะมันไม่ได้มาทุกคน
เม็ดไข่มุกอันนี้ อ่ะ
เออเหมือนอารมณ์แบบไข่มุกในในเปลือกหอย
อ่าเหมือนใช่ไหม
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาร่างกายเนี่ยมันจะมีการขับเซลล์ของผิวเหมือนขี้ไคลเหมือนอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมือนกันต่อมทอนซิลมันก็มีการขับตัวขี้ไคลของของผิวเหมือนกันทีนี้เวลาเวลาที่มันเป็นร่องเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม อ่า ครับ
มันขับแล้วแทนที่มันจะหลุดออกมาปุ๊บมันก็ฝังอยู่ในร่อง
อืม อืม
รวมกับมีแบคทีเรียหรือว่าเป็นเศษอาหารไปสะสมเหมือนไข่มุกเลยมีเชื้อเข้าไปหยอดปุ๊บ
ครับ อืม ปุ๊บมันก็เจริญเติบโตของมัน
มีแบคทีเรียมีต่อมน้ำเหลืองอ่าหรือว่ามีเม็ดเลือดต่างๆใช่ก่อตัวขึ้นมาเป็นแบบ
ก่อตัวขึ้นมา อืม
เม็ดแข็งๆสีเหลืองๆเหม็นๆแบบนี้
อืม
แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีแคลเซียมมาเกาะด้วยก็เรียกเป็นนิ่วนิ่วในทอนซิลอ่ะบางคนนิ่มบางคนก็แข็งได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
ซึ่งมันมีเยอะมากเลยจริงๆแล้วสมมุติว่าเราเอาออกไปแล้วหลุมนึงเนี่ยหลุมอื่นมันก็ขึ้นได้อีก
อืม อืม
อืมและอาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่มีกลิ่นปากได้ด้วย
ครับ
อืม
ใครบ้างครับเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีเจ้าขี้ไคลทอนซิลอันนี้
จริงๆเป็นได้หมดเลยแต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ยพอก้อนมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมพื้นที่ผิวมันเยอะขึ้นหลุมอุกกาบาตมันก็เยอะขึ้นมันก็ขึ้นตามหลุมตามมันเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นยิ่งผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เป็นอันใหญ่ๆอ่ะ
ครับ อืม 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 ครับ
อ่าก็จะมีโอกาสที่จะเป็นเม็ดเนี้ย
อืม
ขึ้นได้มากกว่าคนที่เป็นก้อนเล็กๆเนี้ยค่ะอืม
มากขึ้น อืมนะฮะ ก็จริงๆมันมีความอันตรายไหมครับเจ้าขี้ไคลอันนี้นะฮะ
อันตรายไหมจริงๆไม่อันตรายนะแต่ว่าบางคนเนี่ยพอมันไปอุดตันเสร็จเนี่ยมันมีแบคทีเรียมาติดซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยอาจจะทำให้มีการอักเสบหรือว่าติดเชื้อร่วมด้วย
ครับอืม อืม อืม
หรือว่าเสียบุคลิกมันก็อาจจะอันตรายแค่ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเหมือนแบบกลายเป็นมะเร็งเลยไหมก็คงไม่ถึงขั้นนั้น
ครับ อ้ออ้อ อ๋อ
อืมก็คือมันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบของทอนซิลตามมาได้ค่ะ
นะฮะ ครับ อืม พอพูดถึงทอนซิลเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนจะคุ้นเคยก็คืออาการของต่อมทอนซิลอักเสบ
อืม
ไอ้เจ้าขี้ไคลทอนซิลอันนี้มันจะมีความเกี่ยวโยงกันกับต่อมทอนซิลอักเสบไหมฮะ
อาจจะเกี่ยวได้นิดหน่อยคำว่าต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยปกติเนี่ยมักจะใช้กับคำว่าพวกเวลาติดเชื้อ
ครับ อืม
ติดเชื้อแบคทีเรียโดยส่วนใหญ่เลยนะแต่ว่าอันเนี้ยเวลาที่มันมีเม็ดเนี่ยมาอุดตามหลุมเนี่ยบางทีแบคทีเรียมันมามาติดมาเกาะก็อาจจะทำให้มีการอักเสบได้เหมือนกันแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ในความหมายที่เราเข้าใจกันเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้หมายถึงเม็ดนี้
ครับ อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่จะหมายถึงเวลาติดเชื้อแบคทีเรียแล้วมีเจ็บคอมีหนองขึ้นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อืม
ฮะมีวิธีสังเกตไหมครับว่าในช่องคอในช่องปากของเราเนี่ยตอนนี้มันมีเจ้าตัวขี้ไคลทอนซิลอันนี้ติดอยู่มันจะเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนยังไงบ้างครับ
จริงๆอาการแรกเลย
อืม
คือมีกลิ่นปาก
อืมอ่า
กลิ่นพวกนี้มีลักษณะเฉพาะด้วย
ครับใช่ใช่
อืม
คือผมเคยประสบด้วยตัวเองจำกลิ่นนี้ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้เลย
อ่า <laughs> อ่ายังจำกลิ่นได้อ่าทุกคนที่เคยผสมทุกคนจะจะพอนึกออกว่า
<chuckles> อืม ฮะ ครับ
เนี่ยถ้ามีกลิ่นประมาณนี้นะแล้วก็
อืม
ลองอ้าปากดูอ้าปากดูแล้วถ้าเห็นลักษณะแบบนี้เป็นเม็ดเหลืองๆเหลวๆหลุดออกมาได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าหลุดออกมาได้เองเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อืม
อ่าเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ครับ
อืมอันเนี้ยก็อาจจะช่วยวินิจฉัยได้แหละเพราะลักษณะมันค่อนข้างจำเพาะหรือบางคนเนี่ยอาจจะแข็งๆได้นิดหน่อย
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นเหลืองๆนะแล้วมีไข้ร่วมด้วยมีทอนซิลบวมแดงร่วมด้วยอันนี้อาจจะต้องนึกถึงโรคอื่นแล้วนะ
อืม ครับ
อ่าหรือว่าถ้าเป็นลักษณะอื่นอย่างเช่นถ้าเกิดว่าดูแล้ว
อืม
เอ๊ะมันดูเหลืองๆแต่ว่ามันไม่หายสักทีแตกเป็นแผลมีเลือดปนอันนี้ก็ต้องนึกถึงโรคอย่างอื่นเหมือนกัน
อืม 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 ครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์แนะนำว่าให้มาหาคุณหมอดีกว่าใช่
อืม พบแพทย์ดีกว่า ครับ คือถ้ามีกลิ่นปากแล้วก็แปรงฟันก็แล้วอย่างที่เกริ่นไปบ้วนน้ำยาบ้วนปากก็แล้ว
อืม ใช่ อ่า
มันก็ยังไม่หายก็คือต้องต้องสันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะมีเจ้าก้อนนี้อยู่
จริงๆแล้วกลิ่นปากเป็นได้หลายที่นะ
ครับ
คนที่เป็นไซนัสอ่ะ
อืม
อ่าแล้วมีแบคทีเรียไปติดตรงจมูกเวลาหายใจออกก็มีกลิ่นเหม็นได้เหมือนกัน
อืม อืม
หรือว่าเป็นจากเม็ดอันนี้ได้เหมือนกันหรือว่าเป็นพวกกลุ่มพวกโดยเฉพาะมะเร็งนะมันจะมีกลิ่นค่อนข้างเฉพาะเหมือนกันนะเฉพาะตัวมะเร็งในช่องปากหรืออะไรเงี้ยมัน
อืม ครับ อืม ครับ พยายามที่จะเอาออกโดยการใช้อุปกรณ์บางอย่าง
ความพยายามที่จะเอาออก
ไปรีดมันออกมาอันนี้คือวิธี
รีดหรือว่าเคลียร์
ที่ถูกต้องไหมครับ
ทำได้ทำได้ค่ะแต่ว่าบางคนเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่าปฏิกิริยาอัตโนมัติเวลาไปยุ่งกับคอเยอะๆเนี่ยบางคนจะอ้วก
ครับ อืม อืมเออ
อืมจริงๆทำได้นะแต่ว่าเพียงแค่เรามาระวังว่าอุปกรณ์ที่ใช้อะไม่ควรจะเป็นอะไรที่แหลมคมมาก
อา อ้อ
แล้วก็อุ้ยถ้าจับอย่างนี้น่าจะเจ็บน่าดูเลยอ่ะ
คือทำเองได้ไหมครับ หรือต้องควรให้คุณหมอทำ
ถ้าเบื้องต้นนะลองลองอมน้ำกลั้วคอดูก่อนบางทีง่ายๆมันหลุดออกมาเองได้เลยเวลาเราเคี้ยวหรือขยับเนี้ยค่ะหรือว่าสองก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะทำเองจริงหาอุปกรณ์ที่ค่อนข้างปลอดภัยหรือนิ่มๆ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้วลองอ้าปากดูก็ได้อ่าถ้าเกิดว่าพอจะเห็นพอจะทำเองได้แต่ว่าแนะนำว่าระวังนิดนึงบางทีมันเลือดออกอ่ะ
อืม อืม อา
เออแล้วเดี๋ยวมันไปทิ่มตรงอื่นหรือว่ายังไงหรือว่าบางคนเนี่ยพลาดอุปกรณ์หลุดเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
เดี๋ยวเสร็จเลยเนาะ
อา
เออ
อันตรายอีกนะครับ
ใช่หรือว่ามาให้คุณหมอออกก็ได้คุณหมอก็จะมีวิธีการเอาออกอาจจะใช้เป็นอุปกรณ์เคลียร์
อา อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยมีปฏิกิริยาที่เหมือนกับว่าเวลาโดนคอแล้วอ้วกรุนแรงก็อาจจะมีวิธีการช่วยก็คือพ่นยาชา
อืม ครับ
เวลาเราพ่นยาชาไปบล็อกเนี่ยคนไข้ก็จะ
อืม
calm down ลงนิดนึงอ่าหรือว่าถ้าไม่ดีขึ้นจริงๆบางคนก็จะแนะนำว่ามีการใช้เนื่องจากมันเป็นหลุมใช่ไหม
อา ครับ อืม
แล้วมันก็เหมือนกับรูเหมือนสิวอะปลายมันปิดแล้วก็ขังอยู่เงี้ยบางคนก็อาจจะใช้อุปกรณ์ที่จี้เปิดหรือเลเซอร์หรืออะไรที่จี้เปิดให้มันเปิดอะ
ครับอืมอืม อืม ครับ
แล้วก็เอาออกก็ได้แต่ถามว่าพอหลุมนี้มันหายเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ได้อยู่ดีใช่เพราะฉะนั้นจริงๆอะวิธีที่จะหายขาดเลยหายสนิทเลยทำให้ทาย
อืม มันก็ขึ้นใหม่เออ นั่นน่ะสิ อืมทำอย่างไร ครับ เอามันออกไปเลย
ใช่ตัดไปเลยทั้งก้อนมันก็จะไม่ขึ้นเออีก
อืม ครับ โดยหมายถึงไอ้ตัดทั้งก้อน ก้อนที่ต่อมทอนซิล
ก้อนทอนซิลใช่ตัดออกไปเลยทั้งต่อมทอนซิล
แล้วตัดไปมันจะทำให้การทำงานระบบของร่างกายมันมัน
อ่าส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าเอ๊ะตัดไปเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆไม่เป็นไรเพราะว่าต่อมน้ำเหลืองในร่างกายเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยเป็นร้อยๆต่อมเลย
อืม เออ ครับ อืม ครับ
ส่วนในช่องคอก็มีหลายที่ตัดออกไปสองข้างไม่เป็นไร
อืม อืม
อ่า
อ้อ โอเค ก็คือถ้าอยากจะหายขาดไปให้คุณหมอตัดเลย
ค่ะ ตัดเลยได้
อืม นะครับ มีข้อมูลบางอย่างครับ
อืม
เขาบอกว่าการกินอาหารบางอย่างมันก็มีส่วนที่ทำให้เกิดเจ้าขี้ไคลทอนซิลอันนี้ด้วย อันนี้จริงหรือเปล่าครับ?
จริงๆแล้วอาหารอะไรก็ได้แหละที่มันเข้าไปหลุดอยู่ในร่องอ่ะหรือว่าบางคนที่ร่องเยอะๆก็จะเป็นปัจจัยกระตุ้นได้หมดเลยมันไม่จำเพาะว่าจะต้องเป็นอาหารชนิดนี้นะชนิดนู้นชนิดนั้นนะอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เจ็บคอบ่อยๆอ่ะ
อืม ครับ อืม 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 ครับ
แล้วทอนซิลมันจะโต
อืม อืม
พอโตแบบเป็นใหญ่ๆขึ้นอันเนี้ยเป็นปัจจัยเสี่ยงมากกว่าว่ายิ่งมันโตใช่ไหมร่องมันก็ยิ่งเยอะ
อืม มันก็มีพื้นที่ให้สะสมเยอะ
นี่พื้น เหมือนอุกกาบาตลูกเล็กบาตลูกใหญ่ฮะ
อา ๆ ๆ ๆครับอืม
อ่า อย่างนั้นมากกว่า
แล้ว เอ่อ การรักษาความสะอาดในช่องปากอะครับ
ก็เกี่ยวนะ
ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ค่อยจะรักษามันเท่าไร มันมีโอกาสที่จะเกิด
เกี่ยว ใช่เพราะว่าพวกเนี้ยมันเกิดจากนอกจากเศษอาหารไปหมักหมมมีขี้ไคลมีแบคทีเรียร่วมด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ยิ่งเป็นหนักขึ้นถ้าเกิดว่าเรารักษาความสะอาดช่องปากดีๆแล้วก็มีการใช้ไหมขัดฟันหรือว่าอะไรที่ทำให้ปากเราเนี่ยสะอาด
อืม อืม ครับ
มันก็อาจจะช่วยลดโอกาสการเกิดพวกนี้ได้เหมือนกันค่ะ
อืม อา นะครับ ก็ได้รู้จักกันชัดเจนทะลุปรุโปร่งเลยนะครับ สำหรับขี้ไคลทอนซิลนี้นะครับ ใครที่มีภาวะนี้อยู่ไม่ต้องเครียดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีแนวทางรักษาให้หายขาดได้นะครับ
จริงมันไม่อันตรายนะอืมแต่ว่ามันอาจจะเสียบุคลิกรำคาญหรือว่าทำให้รู้สึกเจ็บได้
อืม อา อืม
พวกเนี้ยบางทีบางคนนะเจ็บหู
ครับ
แต่มาดูอ้าวจริงๆแล้วมาจากที่คออันนี้ก็มีนะเพราะว่าพวกเนี้ยมันราวไปตามเส้นประสาทที่มันไปถึงกันได้อืม
อืม อา ครับ อืม อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ ช่วง ช่วงหน้ากลับมา Big Story วันนี้นะครับ ก็ยังอยู่ที่อวัยวะแบบใกล้ๆแถวๆนี้อยู่นะครับ
ใกล้ๆแถวๆนี้นะ
กล่องเสียงนะครับ
ใช่
คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีอาการนำเป็นเสียงแหบพร่าขึ้นมา
อ่า
เออ ถ้ามีอาการแบบนี้มันจะเข้าข่ายว่าเสี่ยงหรือเปล่ากับการเป็นโรคนี้
เสียงแหบ อืมหรือเป็นจากอย่างอื่นเนาะ
ใช่ไหมครับ อืม เดี๋ยวช่วงหน้ามีคำตอบกันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันใน Big Story ครับ
ค่ะ